ทั้งหมดมีจักตัวครับนี่
นี่ทำนี่ละ
อืม
กำลังสิขายออกกับมันเชื่องแล้วมันก็ต้องได้ลูกตัวแต่ดอกกระยายตัวของน้อยกันแต่ดอก
โอ้แต่กี้เอามามันมันเป็นจั่งใดครับมัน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 เป็นจั่งซี้บ่แต่เอามาที่แรกๆ
โอ้ยกับบัวแล้วเนาะก็เป็นกล้วยน้อยเนาะ
โอ้ยน้อยติเฮาเอามาตอน
นานี่ละ
อืมจักจักเดือนจักปีเฮาเอามาควาย
เนี่ยครบครบปีนี่ละ
โอ
มาช่วงนี้แม่ก็จะว่าไหม
้ เออ
อยู่เพียงของที่มีแล้วจะซื้อกล้วยไหมโอ้กูเป็นบ้าตัวนั้นไปตันดอก
ครับ ควายนี่ตัวนี้มันสิเข้าขวบสองแล้วเด้เนาะนี่เนาะ
มันต้องสองกลัวแล้วตัวนี้
ตัวนี้สองกว่าแล้วอันตัวนี้ที่ที่ผสม
แม่น
อ๋อผสมอันนี้เก้าเนาะว่าเก้าเจริญเนาะ
แม่น
โอ้แข้งขาใหญ่ดีเนาะครับเนาะ มาเบิ่งถ่ายครับอันนี้ประมาณสูงนี่สิประมาณเท่าใดฮึนี่ฮึ วังสิวังร้อยยี่สิบได้บ่
มัน มันนี่ล่ะ
ร้อยยี่สิบกว่าๆเออ
เดี๋ยวเพิ่งใส่คนคนลอยหา
ร้อยยี่สิบอืมแม่นลูกแม่เดียวกันบ่นี่หมู่นั่น
จากมันคือกันเอาล้วน
โอ้
เนี่ยมันซื้อคนหน่อยมาไว้เห็น หลายๆตัวเห็นไหมแต่ว่าไปใกล้ๆกันสังเกตมันเส้นพอเดียวกันตัวมัน
โอ้ ครับ ตะกี้มาตะกี้มันตัวน้อยๆหนึ่งเด้ เฮาได้เฮาได้เสริมอาหารบ่นี่
บ่
อ
แต่เมื่อืใดมันกับหาเชี่ยวหยานี่แหละแถวนั้นนายกแถวมื้อนี่แหละ
ม โอ้
บ่มันก็แล้วไป
โอ้ควายอันนี้ควายบ่ได้เสริมอาหารนะครับเนาะป๊าดแต่ว่าก็อ้วน
บ่ได้กินหยังไงก็กินธรรมชาติเฮานี่แหละเมื่อใดมีก็ได้กินหลาย
อืม
มีหลายกินหลายบ้ามื้อน่ะเราเพียบหนึงก็บ่อีมื้อหนึง
โอ้ โอ้อ้วนดีอ้วนดีครับ